ทั้งขวา
นำเงินดีเซลครับยังไม่แรงครับ
เดินกันอีกครับเจริญชัยขวาอีกแล้วครับโอ้โห ณัฐพัฒน์ยังต้านไหวอยู่ณัฐพัฒน์ ในเจ้าว่าสองครับ
ฟิตดีจริงๆครับไม่มีหมดครับโอ้โห
โอ้ ดุเหลือเกินครับขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับโอ้โห ไอ้หนูตัวน้อยๆนะครับแต่ฝีมือไม่น้อยตามตัว
ไม่มีหยุดหายใจไม่มีหยุดชกเลยนะครับคู่นี้
มีอนาคตด้วยกันทั้งคู่นะครับโอ้โห
อัน ดังอีกแล้วครับเราเจอเพชรเม็ดงามอีกแล้วครับตัวนี้
จำชื่อไว้นะครับเจริญชัยปลายไฟในเนี่ยโอ้โหดูทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ธรรมดา ณัฐพัฒน์นี่ก็มวยจังหวะฝีมือนะครับนะ อีกหน่อยก็เหลี่ยมจัดเหมือนกันนะครับ <laughs> ดู
บ้านเดียวกับศรีสุวรรณเลยนะครับ
อ๋อ
บ้านแห่งนักมวยครับ บ้านแห่งนักมวย